มี5ต้นน่ะ มี5 ต้น
ห้าต้น 500
<laughs> นี่กำลังจะออกดอกเขาว่ามันจะออกดอกแล้วนะเนี่ยเขาว่ามันไม่ใช่หรือ เหมือนกันเลยเนี่ย เหมือนกันกับต้นเมื่อกี้นี่เลย
อยู่ไหนอ่ะ
ขยายเลยไม่มันไม่ขยายออกหรอกมั้งเนาะ
มันถ้าจะขยายอยากให้มันขยายมันจะมีเมล็ดมัน
หรือ เขาบอกเลยไม่รู้
รู้เก็บน้ำไว้
อันนี้มันต้นละ35 บาทนะเนี่ย ต้นเนี้ย
แล้วแม่บอกว่าต้นละ20
อันนู้นต้นละ20อันนี้ต้นละ35อันไหนวะต้นละ35ทุ่งนาเราเลยเนาะ มันมีสีขาวตรงปลายมี เหมือนกันเลยเนี่ย เหมือนกันกับต้นเมื่อกี้นี่เลย
อยู่ไหนอ่ะ
หลายต้นเหมือนกันนะเนี่ย นี่ออกดอก นี่ต้นอันนี้ก็เขาเรียกต้นอะไรบุ๊เขาก็ไม่ได้บอกเขาบอกอยู่แต่ลืมหรือเปล่ามั้งเขาบอกว่าคาดว่ามันจะออกดอกแล้วเขาว่า ยายป่วยในครัวนั่นน่ะ นี่ สวยเหมือนกันนะเขาบอกว่าให้เอาตากแดดไว้มันถึงจะออกดี ไม่ใช่ไหมไม่ต้องรัด อยู่ ไม่ใช่มันอยู่ใต้อันนี้ไม่เข้าหรอก อยู่ใต้โต๊ะใต้โต๊ะ
ข้าวข้าวข้าว
นี่ก็สวย ในครัวนั่นน่ะ นี่ สวยเหมือนกันนะเขาบอกว่าให้เอาตากแดดไว้มันถึงจะออกดี ไม่ใช่ไหมไม่ต้องรัด ออกดอกสวยอยู่เด้เนาะ
กระบองเพชรมันมีน้ำ
เปล่ามั้งเขาบอกว่าคาดว่ามันจะออกดอกแล้วเขาว่า ยายป่วยออกดอกเลยเด้อเพื่อนๆนี่ดอกน้อยๆเนี่ย รู้ไหมว่าต้นละเท่าไหร่เนี่ย ซื้อมาละออกดอกเลยเด้อเพื่อนๆนี่ดอกน้อยๆเนี่ย รู้ไหมว่าต้นละเท่าไหร่เนี่ย ซื้อมาละ
เก็บน้ำไว้
อันนี้มันต้นละ35 บาทนะเนี่ย ต้นเนี้ย
แล้วแม่บอกว่าต้นละ20
อันนู้นต้นละ20อันนี้ต้นละ35อันไหนวะต้นละ35มีสีชมพูมีสีม่วงๆอยู่ตรงกลางเนาะ เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะออกอันดอกเนาะ ไอ้ป่วยก็ได้ไปเดินไปหาซื้อมาเนาะ อันนี้ก็ออกดอก มันลอยเขาออกดอกไปแล้วเนาะกำลังจะออกใหม่ๆอีกดอกนึงต้น เหมือนกันเลยเนี่ย เหมือนกันกับต้นเมื่อกี้นี่เลย
อยู่ไหนอ่ะ
ดูนะ อันนี้กำลังเป้แว่ขึ้นมาเนาะหน่อยนึงแล้วเนี่ย สองต้นแล้ว สองต้นแล้วซื้อมายังไม่มีวี่แววจะมีดอกเนาะ
ตอนแรกหนูนึกว่าทับลงไปหมดแล้ว
สวยเหมือนกันเนี่ย
โอ้ยเจ็บ
กำลังออกดอกเต็มเลยเนี่ยออกดอก มันมี เป็นขนๆสวยๆสงสัยออกดอกเล็กๆอย่างเงี้ย แต่มันออกดอกมันกำลัง มึงหาอย่างบ่เจอสักทีนะกิม อยู่ ไม่ใช่มันอยู่ใต้อันนี้ไม่เข้าหรอก อยู่ใต้โต๊ะใต้โต๊ะ
เข้าเข้าเข้า
นี่ก็สวยค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ เพื่อนๆ จบกับดอกอันนี้นะต่อไปจะเอามาถ่ายให้ชมนะคะชอบมันออกดอกสวยๆเนาะ นี่เขาบอกว่าดอกน้อยๆอันนี้ดอกน้อยแต่เป็นสีม่วงๆอันนี้มัน สีม่วง มี5ต้นน่ะ มี 5 ต้น
ห้าต้น 500
<laughs> นี่กำลังจะออกดอกเขาว่ามันจะออกดอกแล้วนะเนี่ยเขาว่ามันไม่ใช่กำลังจะออกหลายๆต้นหลายๆดอกเลย ถ้ามันออกแล้วยายบัวจะถ่ายออกไปให้ดูดอกนึงเนาะ นี่เขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้เนาะ เอ้ยมันจะพันธุ์เดียวกับต้นเมื่อกี้นี้หรือเปล่าเนี่ย อยู่ ไม่ใช่มันอยู่ใต้อันนี้ไม่เข้าหรอก อยู่ใต้โต๊ะใต้โต๊ะ
เข้าเข้าเข้า
นี่ก็สวย ไปที่ ร้านดอกร้านต้นอันนี้เขามีขายเขาก็ขายไม่แพงเนาะ ยายบัวก็ได้ซื้อมา ไปที่ ร้านดอกร้านต้นอันนี้เขามีขายเขาก็ขายไม่แพงเนาะ ยายบัวก็ได้ซื้อมาดอกหนึ่งเนาะ นี่เขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้เนาะ เอ้ยมันจะพันธุ์เดียวกับต้นเมื่อกี้นี้หรือเปล่าเนี่ย กำลังออกดอกเต็มเลยเนี่ยออกดอก มันมี เป็นขนๆสวยๆ สงสัยออกดอกเล็กๆอย่างเงี้ย แต่มันออกดอกมันกำลัง แม่ก็ลืม ดอกสวยๆไม่ใช่
อันนี้ อันนี้
ไปทำมัน ไปที่ ร้านดอกร้านต้นอันนี้เขามีขายเขาก็ขายไม่แพงเนาะ ยายบัวก็ได้ซื้อมากำลังจะออกหลายๆต้นหลายๆดอกเลย ถ้ามันออกแล้วยายบัวจะถ่ายออกไปให้ดู ออกดอกสวยอยู่เด้เนาะ
กระบองเพชรมันมีน้ำ
แม่ก็ลืม ดอกสวยๆไม่ใช่
อันนี้ อันนี้
ไปทำมัน ชอบมันออกดอกสวยๆเนาะ นี่เขาบอกว่าดอกน้อยๆอันนี้ดอกน้อยแต่เป็นสีม่วงๆอันนี้มัน สีม่วง ได้มา นี่เขาก็ ปุ๋ยก็ถุงละ20 มีหินมาด้วยนะ
เดี๋ยวหนูจะเอาไปใส่
มันไม่มีดอกหนึ่งเนาะ นี่เขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้เนาะ เอ้ยมันจะพันธุ์เดียวกับต้นเมื่อกี้นี้หรือเปล่าเนี่ย ค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ เพื่อนๆ จบกับดอกอันนี้นะต่อไปจะเอามาถ่ายให้ชมนะคะ แม่ก็ลืม ดอกสวยๆไม่ใช่
อันนี้ อันนี้
ไปทำมัน เปล่ามั้งเขาบอกว่าคาดว่ามันจะออกดอกแล้วเขาว่า ยายป่วย อยู่ ไม่ใช่มันอยู่ใต้อันนี้ไม่เข้าหรอก อยู่ใต้โต๊ะใต้โต๊ะ
ข้าวข้าวข้าว
นี่ก็สวย ออกดอกสวยอยู่เด้เนาะ
กระบองเพชรมันมีน้ำ
ดอกหนึ่งเนาะ นี่เขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้เนาะ เอ้ยมันจะพันธุ์เดียวกับต้นเมื่อกี้นี้หรือเปล่าเนี่ย สีสวยไหมคะเนี่ย <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ถ้า เหมือนกันเลยเนี่ย เหมือนกันกับต้นเมื่อกี้นี่เลย
อยู่ไหนอ่ะ
มีสีชมพูมีสีม่วงๆอยู่ตรงกลางเนาะ เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะออกอันดอกเนาะ ไปป่วยก็ได้ไปเดินชอบมันออกดอกสวยๆเนาะ นี่เขาบอกว่าดอกน้อยๆอันนี้ดอกน้อยแต่เป็นสีม่วงๆอันนี้มัน สีม่วงหลายต้นเหมือนกันนะเนี่ย นี่ออกดอก นี่ต้นอันนี้ก็เขาเรียกต้นอะไรบุ๊เขาก็ไม่ได้บอกเขาบอกอยู่แต่ลืม อันนี้ก็ เป็นดอก สีม่วงขาวเป็นเหมือนดอกผักบุ้งตรงนี้อันเนี้ยออกมาเหมือนดอกผักบุ้ง น้ำเลยเหรอ
ไม่ต้องมันเป็นกระบอกที่มันมีน้ำแล้ว
ถ้ามันจะเอาไหนกินอ่ะ
อาทิตย์หนึ่งค่อยลดทีหนึ่ง
ทุ่งนาเราเลยเนาะ มันมีสีขาวตรงปลายๆมีสีชมพูมีสีม่วงๆอยู่ตรงกลางเนาะ เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะออกอันดอกเนาะ ไปป่วยก็ได้ไปเดิน แม่ก็ลืม ดอกสวยๆไม่ใช่
อันนี้ อันนี้
ไปทำมัน มึงหาอย่างบ่เจอสักทีนะกิม เปล่ามั้งเขาบอกว่าคาดว่ามันจะออกดอกแล้วเขาว่า ยายป่วยขยายเลยเหรอไม่มันไม่ขยายออกหรอกมั้งเนาะ
มันถ้าจะขยายอยากให้มันขยายมันจะมีเมล็ดมัน
หรือ เขาบอกเลยไม่รู้
รู้
ออกดอกเลยเด้อเพื่อนๆนี่ดอกน้อยๆเนี่ย รู้ไหมว่าต้นละเท่าไหร่เนี่ย ซื้อมาละนะ อันนี้กำลังเป้แว่ขึ้นมาเนาะหน่อยนึงแล้วเนี่ย สองต้นแล้ว สองต้นแล้วซื้อมา แม่ก็ลืม ดอกสวยๆ
อันนี้
ไม่ใช่
อันนี้
ไปทำมัน มึงหาอย่างบ่เจอสักทีนะกิม เหมือนกันเลยเนี่ย เหมือนกันกับต้นเมื่อกี้นี่เลย
อยู่ไหนอ่ะ
มึงหาอย่างบ่เจอสักทีนะกิม มึงหาอย่างบ่เจอสักทีนะกิม ออกดอกสวยอยู่เด้เนาะ
กระบองเพชรมันมีน้ำ
ดูนะ อันนี้กำลังเป้แว่ขึ้นมาเนาะหน่อยนึงแล้วเนี่ย สองต้นแล้ว สองต้นแล้วซื้อมา ยังไม่มีวี่แววจะมีดอกเนาะ
ตอนแรกหนูนึกว่าทับลงไปหมดแล้ว
สวยเหมือนกันเนี่ย